ผมจะพาไปดูภาพ อันนี้ปิดได้ดีหรือยังสุพรรณบุรี อันนี้พยายามจะนำเสนอข่าวที่มันเกิดความหลากหลาย สุพรรณบุรี โรงพักอู่ทองสุพรรณ พนักงานร้านสะดวกซื้อในตลาดบอก สองผัวเมียพาลูกสาว7 ขวบเดินสายขโมยของร้านสะดวกซื้อน้องไบรท์พาลูกสาวเดินสาย
นี่ค่ะแล้วทีนี้จับได้อันนี้ภาพจากวงจรปิดนะคะสามีชื่อกฤษณะอายุ43ภรรยาอายุ41ชื่อจันทิมาและลูก7ขวบค่ะ เข้ามาในร้านผู้จัดการร้านเนี่ยนั่งอยู่หน้ากล้องวงจรปิดเห็นละกฤษณะผู้พ่อเอาเบียร์ยัดใส่เอวในกางเกง พนักงานก็ช่วยกันจับนะคะก็เจอจริงๆ เบียร์อยู่ที่เอว2ขวดพฤติกรรมก็คือเนี่ยเขาจะให้ลูกสาวอ่ะ ให้ลูกสาวหยิบของที่ต้องการและให้เอามาให้พ่อ แล้วพ่อก็จะยัดใส่เข้าไปในกระเป๋าบางครั้งแม่ก็ทำเหมือนกันค่ะหยิบ ครีมทาหน้า เอาใส่กระเป๋าเหมือนกัน ทีนี้โดนจับได้รับสารภาพแต่อ้างว่าเพิ่งทำค่ะ เพิ่งทำแต่พอให้ดูกล้องก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทำคือบางทีลูกสาวยังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยนะคะ แล้วถ้าย้อนไปวันก่อนหน้าเขาก็ทำแบบนี้มันหลายทีหลายรอบ ทีนี้ตอนที่ถูกจับอยู่ที่ร้านนะคะ
นี่มันสอนลูกยังไง
แม่เนี่ยพยายามโทรหาญาติว่าเนี่ยโดนจับนะอ้อนวอนผู้จัดการร้านอย่าดำเนินคดีเลยหนูต้องเลี้ยงลูก2 คนแต่ร้านแจ้งว่าผู้บริหารยืนยันว่าจะดำเนินคดีฝ่ายพ่อนายกฤษณะก็บอกผมกลัวผมจะติดคุก
เรามาเอาจริงไหมเนี่ย หลายครั้งแล้ว เขาบอกจับได้หลายครั้งแล้วจริงไหม
ทีนี้ถามเขาเขาเอาลูกมาทำอย่างเงี้ยเขาอยากให้ลูกเขาเป็นยังไง
ไปทำงานที่ไหนปะ
อืม
เขาก็บอกว่าเขาอยากให้ลูกเป็นคนดี
ทำงานทุกวันนี้ก็ทำไร่ทำนา
นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วอายไหมทำอย่างเงี้ยให้ลูกทำอย่างเงี้ย
ทำไร่อะไร ปลูกกล้วยทำใบตอง
เขาก็เสียงเครือแล้วบอกว่าอายตัวนายกฤษณะผู้พ่อเนี่ยเคยโดนจับคดียาเสพติดพ้นโทษมาปีกว่านะคะแล้วก็มาโดนหนนี้
เราได้หยิบครีมเขาไหมที่เขาบอก ไปหยิบนะ
แม่ว่าไง
แม่นางจันทิมาบอ
นี่ปัญหาสังคมข่าวสังคมนะ
กพ่อชอบบอกลูกสาวบอกจะเอาอะไรหยิบเอาเลย ทีเนี้ยพอโดนจับอะค่ะฝ่ายแม่เนี่ยโทรศัพท์ติดต่อให้ญาติมาช่วยประกันตัวแต่ญาติก็บอกว่าไม่ช่วยแล้วเพราะว่าเคยเตือนหลายครั้งแล้วแต่ไม่ฟังเองแม่บอกแม่เองจริงๆทำอย่างเงี้ยก็กลัวโดนจับนะคะ
คือยอมรับเลยใช่ไหมว่าหลังลูกรับลูกจากโรงเรียนก็จะมาเข้าร้านสะดวกซื้อ
ไม่รู้หรอกว่าสามีหยิบอะไรบ้าง
ลูกก็กลัวพ่ออ้างไว้อย่างนั้นใช่ไหม
อ้างอย่างนั้น
เชื่อพ่อก็ทำตามเพราะกลัวพ่อดุลูกสาวก็บอกว่าพ่อไม่ได้บอก หนูกลัวพ่อถูกจับ ถามว่าหนูหยิบของให้พ่อใช่ไหม เด็กพยักหน้าบอกว่าใช่
ถ้าจะเอาอะไรแบบจะหยิบให้อะไร
แล้วนี่เราก็เอาครีมอะไรเข้ามาเหมือนกัน
ก็ ของเขาแหละ
เอาแล้วอย่างเงี้ยเรากลัวไหม
กลัว
กลัวอะไร
ก็กลัวถูกจับ
กลัวทุกจับ วันนี้เอาอะไรไปมั่งแล้วเนี่ย
ไม่รู้ผมปกติก็ไม่เห็นว่าหยิบอะไรมั้งเพิ่งทำไม่กี่ครั้งนี่แหละสองสามครั้ง
อืม
ผมพยายามจะหาเรื่องคู่ขนาน น้องไบรท์จำได้ใช่ไหมที่ไหนอ่ะที่ไปทะเลอ่ะ
ค่ะ
แล้วเด็กสองคน
ค่ะ
จริงๆเนี่ยไปกับครอบครัวนั่นแหละคุณพ่อของทั้งสองฝั่งจำได้ไหม
ค่ะ
เก็บทองได้มูลค่าตั้ง 200,000 อ่ะ
อ๋อ ค่ะ ที่ลานออกกำลังกาย
แล้วก็ไปบอกพ่อ
ค่ะ
พ่อนี่ ต่อมาก็มานั่งรอว่าเดี๋ยวคนที่ทำตกไว้จะลืม
รอจนทุ่มนึงยังไม่มีใครมา
ไม่มาก็พาลูกไปแจ้งความเลยว่ามีคน ทำทองตกเอาไว้
แล้ววนกลับมาอีกนะคะประมาณ 3-4 ทุ่มเผื่อเขามาตามหา
ใช่ แล้วนี่พ่อวันนั้นเนี่ยเป็นคนบอกเลยน้องไบร์ทเรื่องอย่างนี้เนี่ยพอเด็กวิ่งมาบอกเก็บถุงได้เห็นว่าเป็นทองนะ อันนี้แหละใช้เรื่องแบบนี้เนี่ยสอนลูก น้องไบร์ท
ค่ะ
ของไม่ใช่ของเรา คนที่เขาทำหายก็จะเดือดร้อน แต่นี่แล้วท่านผู้ชม ขโมยอะไรไหมหลักเลยเบียร์
เบียร์
แล้วข้อมูลก็คือพนักงานร้านสะดวกซื้อถามไปยังร้านใกล้เคียง
โดนมาแบบนี้เหมือนกันค่ะ
อ่ะ
แล้วก็เอาน้องลูกสาวเนี่ยมาด้วยทุกครั้งเหมือนกับเอาเด็กมาบังหน้าเห็นพนักงานเขาบอกนะคะ
มาด้วยทุกครั้ง พาเอาเด็กลูก
แล้วก็ให้เด็กหยิบ
มาบังหน้าให้เด็กหยิบลูกสาว7 ขวบ